สวัสดีค่ะสำหรับรายการสมุนไพร DIY วันนี้นะคะผมก็มีเมนูเครื่องดื่มจากกระท่อมนะคะ สมุนไพรที่ได้รับการปลดล็อกให้ใช้ได้อย่างเสรี ใครๆก็ปลูกได้ใช้ได้ไม่ผิดกฎหมายแล้วนะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้ประโยชน์อย่างปลอดภัยให้คุณผู้ชมทุกท่านดูค่ะ วันนี้ที่เราจะทำก็คือเครื่องดื่มสมุนไพรไทยน้ำท่อมนะคะ ส่วนประกอบหลักอย่างที่บอกนะคะ ใบกระท่อมนะคะตัวนี้นะคะ ที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะ จะเป็นใบกระท่อมที่เป็นพันธุ์ก้านแดง สังเกตได้จากด้านหลังของใบนะคะ เส้นใบเนี่ยจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะถามว่าถ้าบ้านไหนไม่มีกระท่อมก้านแดงใช้ก้านเขียวได้ไหมได้เช่นกัน พันธุ์ก้านแดงกับก้านเขียวนะคะสรรพคุณเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันนะคะ แต่ในทางยานะคะตำรับยาไทยส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ใบกระท่อมก้านแดง วันนี้เนี่ยเราก็เลยเลือกใช้เป็นกระท่อมพันธุ์ก้านแดงนั่นเอง ในส่วนของสรรพคุณของกระท่อมเราใช้สำหรับบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยนะคะ ให้แบบว่ามีเรี่ยวแรงมีกำลังทำงาน รวมถึงบางท่านเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ หรือว่าช่วยลดไขมัน ก็อย่างที่บอกว่าเบื้องต้นนะคะ ถ้าเราต้องการใช้กระท่อมนะคะ แนะนำใช้เป็นชูกำลังแก้ปวดเมื่อยนะคะ ก็จะใช้ได้ผลดีค่ะ ทีนี้นะคะส่วนประกอบในการทำเครื่องดื่มไทยน้ำท่อมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยใบกระท่อมนะคะ หนัก 25 กรัม เครื่องเทศต่างๆนะคะ ที่เราเลือกมาจะประกอบไปด้วยกานพลู อบเชยนะคะ ลูกกระวาน แล้วก็ไม้ฝาง นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลกรวดแล้วก็มะนาวนะคะ เพื่อให้รสชาติอร่อยแล้วก็ทานง่าย สูตรนี้นะคะจะต้มน้ำกระท่อมออกมาได้ทั้งหมด 1.5 ลิตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะเริ่มจากขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการคั่วเครื่องเทศของเรานะคะ สูตรนี้เนี่ยน้ำ 1.5 ลิตร เราจะใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทั้งกานพลูนะคะใส่เข้าไป แต่ถ้าใครอยากได้แบบกลิ่นเครื่องเทศแรงๆนะคะ ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ลูกกระวานนะคะ อบเชยนะคะ อบเชยเนี่ยเขามาเป็นท่อนแบบนี้แล้วนะคะ ใส่ไปสัก 1-2 ท่อนได้นะคะไม้ฝางเราไม่ต้องคั่วนะคะ คั่วแค่นี้นะตั้งไฟแล้วก็คั่ว ไฟปานกลางถึงไฟอ่อนนะคะ ประมาณสัก 3 นาทีค่ะ ตัวนี้เนี่ยการคั่วนะคะจะทำให้เครื่องเทศของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะให้รสชาติที่ค่อนข้างนุ่มนวลนะคะ พอคั่วได้ที่แล้วนะคะ พอเครื่องเทศเราหอมเนี่ยเราก็จะตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการต้มน้ำใบกระท่อมค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ อันนี้ตวงมาแล้วนะคะ 1.5 ลิตร เปิดไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกระท่อมนะคะลงไปนะคะ ใบกระท่อม 25 กรัมนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะหั่นหรือไม่หั่นก็ได้นะคะ แต่ว่า ใส่ไปทั้งหมดเลยทั้งใบเลยนะคะ ตั้งไฟนะคะ ต้มให้เดือดนะคะ เมื่อเดือดแล้วนะคะ ให้จับเวลาต่อไป 15 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากใส่เครื่องเทศลงไปนะคะ ระหว่างรอเราก็จะมาคั้นน้ำมะนาวรอนะคะ โดยที่สูตรนี้เนี่ยเราจะใช้มะนาวประมาณ2 ลูกนะคะ หรือว่าใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ปรับได้นะคะ เมื่อต้มนะคะครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลกรวดนะคะลงไปนะคะ เป็นการปรุงรสนะคะ อันนี้ก็ใส่ได้ตามชอบนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่ลงไปเลยนะคะ คนให้น้ำตาลกรวดละลายนะคะ หลังจากคนจนน้ำตาลกรวดละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ตั้งพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ แล้วเราถึงจะเติมน้ำมะนาวลงไปค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เย็นเร็วขึ้นเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ อุณหภูมิก็จะได้ลดลงเร็วขึ้นค่ะ หลังจากตั้งพักทิ้งไว้นะคะ จนอุณหภูมิลดลงแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวลงไปนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากนะคะ อันนี้ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตวงนะคะ เอากากออกไปนะคะ ตักเอาเฉพาะตรงที่เป็นน้ำมาดื่มนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นเครื่องดื่มไทยน้ำท่อมนะคะ สามารถทานได้ทั้งแบบอุ่นๆนะคะ หรือว่าแบบเย็นเติมน้ำแข็งไป หรือว่าแช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ สูตรนี้นะคะแนะนำให้ทานนะคะ เวลาที่เราต้องทำงานนะคะ ปวดเมื่อยหรือต้องใช้กำลังนะคะ โดยทานครั้งละ 1 แก้วประมาณนี้นะคะ 150 ซีซีเนาะ ก่อนอาหารนะคะ เช้ากลางวันเย็นได้เลยนะคะ สำหรับข้อห้ามข้อควรระวังนะคะในการใช้ใบกระท่อมนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยทานมาก่อนนะคะ แนะนำให้เริ่มใช้ทีละน้อย อาจจะเริ่มทีละครึ่งใบหรือ 1 ใบนะคะ ต่อวัน เพราะว่าการใช้มากเกินไปนะคะ จะทำให้มีอาการวิงเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าน้ำตาลในเลือดต่ำได้นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วก็ใบกระท่อมนะคะ ไม่ควรใช้ในผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ โรคหัวใจนะคะ หญิงตั้งครรภ์หญิงให้นมบุตรอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ รวมถึงเด็กและเยาวชนก็ไม่ควรใช้นะคะ มี ฤทธิ์ทำให้เสพติดได้นะคะ หากใช้ในปริมาณมากหรือใช้ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะฉะนั้นเนี่ยควรใช้แต่พอดีใช้เมื่อจำเป็นนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ท่านใดที่มีข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสนใจสมุนไพรชนิดใดที่ต้องการให้เราเนี่ยนำมาปรุงเมนูหรือทำเมนูต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะก็และถ้าใครนะคะสนใจเรียนรู้การปรุงเมนูเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ สามารถมาเรียนรู้ร่วมกันได้ที่ภูมิภูเบศรศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพบางเดชะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ